ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่หนึ่งของรายการครับในช่วงของเปิดประเด็นเปิดมุมมองนั่นเองและเรายังอยู่ในเรื่องราวของศาสตร์แห่งความสำเร็จซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของการควบคุมตนเองเอ๊ะถ้าเรามองเรื่องราวของการควบคุมตนเองแล้วไม่น่าที่จะมีผลกระทบอะไรกับธุรกิจแต่จริงๆแล้วกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนของธุรกิจนะครับทุกๆองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้เป็นเรื่องที่แปลกมากๆ แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันครับและแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์ตรงมานั่งกับผมในรายการแล้วครับผมขอต้อนรับท่านทัศกร ณัชกรุตครับท่านดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัท GoCast Marketing จำกัดครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับเราพูดคุยเรื่องราวของศาสตร์แห่งความสำเร็จกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับและเรื่องราวของการควบคุมตนเองเป็นหนึ่งในศาสตร์แห่งความสำเร็จด้วยตรงนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับกับองค์กรครับท่านครับ
อืม อืมการควบคุมตนเองเนี่ยนะครับถ้าเริ่มจากผู้นำก่อนใช่ไหมเพิ่มกับผู้นำในองค์กรเนี่ยก็คือว่าเป็น เอ่อถ้าภาวะของคนอื่นที่เขามองผู้นำ
ครับ
เขามองผู้นำคนนี้มีความนิ่ง การควบคุมตนเอง
อืม ฮะ
ควบคุมอะไรอ่ะควบคุมจิตใจควบคุมอารมณ์
ฮะ
ควบคุมกาย
ครับ
ควบคุมวาจา
อืม
นะเหมือนอย่างการพูดถูกจังหวะถูกการถูกเวลา
อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของคิดก่อนที่จะพูด
อืม
คิดก่อนที่จะทำไม่ใช่พูดพูดแล้วก็ก็มาคิดโอ้โหกูพูดไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็มากลายเป็นบ่าวเป็นนายเรา
<laughs> บางทีเป็นเป็นปัญหาด้วยพูด
ใช่เป็นปัญหาเราถูกถูกถูกเพราะนั้นการควบคุมตนเอง
ใช่ ครับ
ถ้าเราพูดถึงมองเป็นภาวะผู้นำ
ครับ
มันจะเป็นเหมือนกับเป็นบุคคลที่นิ่งแล้วก็มีวิชั่นวิสัยทัศน์
อืม
แล้วก็ มีความกระตือรือร้น
ครับ
มีการทำงานแล้วก็มีการควบคุมอยู่ในตัวเอง
ฮะ ครับ
การควบคุมตัวเองนี้เนี่ยถ้ามองภายในอย่างขนาดนี้ที่ผมพูดนะ
ฮะ
มองภาวะของการควบคุมตัวเองเรายังต้องอยู่ในกรอบ ของกิจการงานที่จะต้องเอ่อทำให้มันถูก กิจการงานที่ถูกที่ควร
ครับ
นะครับหรือการใช้ ควบคุมตนเองทางกายในการที่จะไม่ไปเที่ยวเตร่ไปกินเหล้าไปอะไรต่างๆนี่ก็เป็นหนึ่งในการควบคุมตนเองเหมือนกัน
อืม อืม ครับ ครับนั่นคือการควบคุมตนเองเนี่ยถ้าเรามองจากท่านทัศกรพูดก็คือจะมีสองส่วนที่มีความสำคัญนั่นคือการควบคุมตนเองภายใน
ภายใน
นั่นคือจิตใจ
ถูก
แล้วก็ภายนอกคือร่างกาย
ใช่
ฉะนั้นศาสตร์ตรงนี้เองเนี่ยเราจะนำมาประยุกต์และเป็นยุทธศาสตร์อย่างไรในการที่ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
อ่าฮะมันก็การควบคุมตนเองถ้าเปรียบเทียบเหมือนมองเห็นภาพเหมือนเราขับรถ
ครับ
ตัวเราอยู่ในรถเนี่ย
ฮะ
นะ
ครับ
ตัวเราอยู่ในรถเนี่ยเราเป็นคนควบคุมถ้าหยุดถ้าคนขับรถก็เปรียบเหมือนหัวใจจิตใจ
อืม อืม
ต้องควบคุมคนข้างในก็คือจิตใจ
ครับ
เราดูแลข้างในคือควบคุมตนเองถูกไหม
ครับ
เกิดความคิดนึกอะไรต่างๆ
ครับ
ก็คือคนที่ขับรถอยู่ข้างในเป็นเหมือนหัวใจความคิด
อือฮึ ครับ
ตัวรถเป็นเหมือนกายเราเนี่ย
อื
ที่เราจะต้องควบคุมอยู่ในกรอบอยู่ในถนนถูกไหม
ม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นกายกับใจจำเป็นต้องเหมือนเหมือนกับคนขับรถกับรถ
อ๋อ คู่กัน
อ่า
ครับเป็นของคู่
มันจะต้องควบคุมรถไม่ให้ส่ายไปนาถูกป่ะ
ครับ
กายก็คือเที่ยงอยู่ในเส้นทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย
ครับ
ใช่ไม่ใช่เพราะนั้นสติสตังความรู้การควบคุมจิตใจความกระตือรือร้นมุ่งมุ่งมั่นที่จะไปเหมือนคนขับรถ
ครับ
ไม่ได้จอดรถข้างทางไม่แวะหรือไม่เลี้ยวเข้าไปชนหรือใช้ชีวิตไม่ประมาทขับรถเร็วเหมือนกับใช้ชีวิตประมาท
อืม ครับ ครับ ครับ
โดยโอ้เดี๋ยวไปกินเหล้าเดี๋ยวไปเที่ยวเตร่เดี๋ยวไม่โอ้เราเดี๋ยวทำได้นะ
อืม ครับ
นะครับนั่นคืออาจจะเกียจค้านเหมือนกระต่ายกระเต่า
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นการควบคุมตนเองก็คือการต่อเนื่อง
ครับ ครับ
การที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
แสดงว่าการควบคุมตนเองก็เป็นทางออกในการแก้ปัญหาชั้นเชิงของธุรกิจได้ในระดับที่มีความสำคัญกับทุกๆ
ถูก
องค์กรเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะฮะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้นำเรามีสติ เรารู้จักควบคุมตนเองแล้วเนี่ย การแก้ปัญหาในแต่ละจุดก็สามารถจะแก้ปัญหาจุดเหล่านั้นให้ตรง จุดแล้วก็ไม่เสียเวลาลดค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเรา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 ดูแลเนี่ยภายในอย่างองค์กรเรารอบตัวเรามีเป็นร้อยเป็นพันคน
ครับ
ถ้าเรามีการกระตือรือร้นเขาก็จะสัมผัสได้
อืม
ถ้าเราควบคุมเขาก็จะรู้สึกเหมือนเรามีพลัง
ครับ
ถูกไหม
ฮะ
เราควบคุมตนเองได้มันจะสง่างาม
อืมครับ
ถูกไหม อ่าการเพราะบุคลิกเนี่ยที่เขามองเห็นเราเขาไม่ได้มองเข้าไปในใจเรานะครับมองไม่เห็น เขาจะเห็นบุคลิกกายภายนอกเรา
ใช่ฮะ
เพราะนั้นบุคลิกกายภายนอกของเราหนึ่งที่เขาเห็นเรานี่คือบุคลิกต้องตาต้องใจละโอ้โหนี่ดูดีนะ
อืม ครับ
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าภายในเนี่ยมันมีความควบคุมมันมีความกระตือรือร้น
อืม
มันฉายแววมันมีรังสีออร่ามันมีอะไรต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นมา
ครับ ครับ
จากภายในเพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึงความสำเร็จที่สูงสุด
ครับ
เรากำลังพูดถึงศาสตร์
ครับ
ยุทธวิธี
ครับ
ศาสตร์แห่งความสำเร็จ
อืม
นะเพราะนั้นมันจำเป็นต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้ในตัวตน
ครับ
ในความคิด ในทางเดิน
ครับ
ที่จะไปสู่เป้าหมายที่สำคัญที่แน่นอนของเรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จตรงนี้เนี่ยวันนี้ที่เรามาถ่ายทอด
ครับ
เป็น สิ่งที่ดีสำหรับผู้ได้รับชมครับ
ครับ
และผมมั่นใจว่าเทป สิบหก เทปนี้รวมทั้งเทปที่ผมไม่ว่าจะพูดด้านธรรมะ
ครับ
สิ่งที่ผมกำลังจะรวบรวม
ครับ
เพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับทีมงานผมทั้งประเทศ
ครับ
ทุกคนจะต้องมีไว้เป็นเอ่อเหมือนกับว่าเรียนรู้ครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่ไปถ่ายทอดหรืออบรม
ครับ ฮะ
นะครับให้กับ ทุกคนได้
ครับ
แต่วันนี้ใครที่เข้าใกล้เราก็จะมียุทธวิธีในการอบรมอะไรต่างๆด้วย
อืม ครับ
แต่เราสามารถที่จะนำอยู่ในกรอบซีดีนะครับแล้วก็ให้เขาไปเรียนรู้ครับใครที่ใฝ่รู้ใฝ่สำเร็จเขาก็จะไปเรียนรู้เป็นยุทธศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งความสำเร็จเขา
ฮะ ครับ
นะครับ
ฮะและนี่คือตัวอย่างลักษณะของการเป็นผู้นำที่ดีนะครับแล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีแล้วจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครับเพราะว่าช่วงหน้าผมมีอาวุธความสำเร็จมาฝากท่านผู้ชมกันว่าเราจะปลดล็อกเรื่องราวของธุรกิจที่กำลังมีปัญหาอยู่อย่างไรให้ประสบความสำเร็จอดใจรอสักครู่นิดเดียวครับ